แม่เฒ่าเบิ่งแน่
สาวที่ห้องมาเด้อ
นี่ถ่ายวิดีโอได้ดิ
มีบุญวาสนา
เออเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอ
เด้ อ มีบุญวาสนาเด้อ ทั้งผัวทั้งเมียนะไม่ได้อยู่ด้วยกันมา สุดยอดเลยจ้ะ
ของแท้มันบ่
ของแท้ ของแท้ แท้
ว่าวัน16กิโลแม่นตัวนี้มัน11กิโลนี่ล่ะอุโมงค์นี่ล่ะว่ายาวที่สุด11กิโลโอ้ถ่ายไรเอาเด้นี่ ใส่แล้วปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บไปเด้นี่
แตะเบรก
ตามร่องเขาวิ่งนะ
อย่าแตะเบรกโดน
อืม
คอยแตะน้อยๆโอ้ยดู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 เพื่อนๆดู
แต่ โอ้
โอ้ โมย่านแท้
บ่หูย่านแท้
ป้าโถยิงแท้วะ โอ้
ไปตามร่องเขา
โอ้
บ้านนี้ไม่ใช่มืดแต่มันขาวเลยมองไม่เห็นเลยเนาะ
จะใช้ไอ้ ไส้ยางหิมะเนี่ยโอเคอยู่ก็ต้อง ปันใด ประมาณอย่างนี้ก็95%น่ะ
โอ้ยแล้ว มือแข็งปุ๊กเลย
ดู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 
สุดยอดเห็นกระตาจะสวยมากกว่านะ
ของแท้เลยของแท้เลยไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ยของแท้เลยเห็นไหม
โอ้ มันวัวมันวัว
โอ้ เราจะสดต่อแล้วโอเค
ไอ้นี่ไป
เดี๋ยวไปจับหิมะตรงนู้นหน่อยดิ ฮะ ไปจับหิมะ อย่าให้น้ำเข้าเท้าก็แล้วกัน ดูดูไปจับดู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  เอาน้ำ เขาตีดูนะ โอเค ขึ้นรถจะไปเล่นสกีกันแล้วนะครับบ๊ายบาย โอ้ย ดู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  มีลุกได้เปล่าวะ เอา โอ้เราอย่าให้มันเข้ารองเท้าเด้อ ถ้าเข้ารองเท้านี่มันเปียกเลยดิ เนี่ย โอเคนะครับมาถึงที่ใหม่แล้วนะครับ <coughs> ข้างในนะครับข้างในเขาให้ ก็ให้แขกเขาไปพักอยู่ได้นะครับ มันมีที่ให้ถ่ายรูปอยู่ ด้านนี้นะครับ ถ้าจะไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้าก็ตรงโน้นนะครับตรงโน้น ช่วงนี้เขา เขตกาล่านะครับตอนนี้นะครับ เห็นไหม ตอนนี้นะครับออยโกเขากำลัง มาเที่ยวเซลฟี่เที่ยวที่ใหม่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เป็นเขตเมืองหิมะทั้งนั้นครับหิมะอย่างเดียวนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนอันตรายเหมือนกัน เห็นไหม เอา ถ้าหนาวก็เข้าไปข้างใน นะครับ ถ้าหนาวไปขอเข้าไปข้างใน ตรงนี้เขาทำให้แขก เห็นไหม ต้นสนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม คุ้มมากนะครับ คุ้มมาก โอเค บ๊ายบาย